นี่นะครับก็คือเราที่เราจะใช้เราจะใส่ sample โหลด sample เข้าไปนะครับนั้นก็เอา thermocouple ตรงนี้ออกนะครับ มันมี thermocouple สองอัน นะ จากนั้นก็หมุนน็อตนะครับออกนะครับนะ น็อตมีสองตัวนะครับ ค่อยๆหมุนเนาะ เวลาหมุนก็ หมุนให้มัน balance กันนะครับนะ symmetry นะ ข้างซ้ายก็จับหมุนนี้ไปเรื่อยๆได้นะครับนะ ข้างขวาก็ หมุนสกรูนะครับ จากนั้นนะครับเราก็พอเรา หมุนหมุนน็อตออกเสร็จแล้วครับ เราก็จะเห็น sample ของเราเนี่ยนะครับนะ ตอนนี้อันนี้คือเรา sample ที่เรา เราวัดเรียบร้อยแล้วครับ เราจะเอา sample ออกนะครับ เราก็จะใช้นะครับ หัวแรงนะครับ บัดกรีไอ้ตรงที่สายไฟของเรานะครับออกนะ มันก็ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค โอเค แล้วก็ sample ออกนะครับ เอา เอาอีกคีบออกนะ ค่อยๆหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ถ้ามันดึงออกไม่ได้ก็หมุนซ้ายหมุนขวาก่อนนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ sample ที่เราวัดเรียบร้อย ทำความสะอาดแผ่นนี้นะครับนะ เอา grease อันเก่าออกนะครับนะเราจะใส่ grease อันใหม่เข้าไป grease ก็คือเป็นเป็นสารนำความร้อนนะครับ โดยใช้ไอ้ ไม้จิ้มฟันนะครับ เอาออก อ่า โอเค grease นะครับ grease ที่จะให้มันนำความร้อนกับ sample เรานะครับ แล้วก็เอาไปทาที่ ที่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ ใส่ sample เข้าไปใหม่ตรงนี้นะครับ นะ ใส่พอประมาณนะครับกะเอานะครับ ใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันล้น นะ ที่เราจะทำการวัดนะครับนะแล้วก็ หยิบขึ้นมานะครับ นี่อะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อน ครับจากนั้นก็เอาไปวางไว้ที่ นี่นะครับนะ แล้วก็จัดให้มัน ให้มันขนานกันนะครับนะ ระวังให้แผ่นฟิล์มเนี่ยมันขูดนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็เอากรีซใส่นิดหน่อยนะครับนะ กรีซ ใช้บริเวณนี้ โอเค จากนั้นเราก็เอา อันนี้นะครับไปติดไว้ อย่าลืมทำความสะอาดนี้ด้วย อย่าลืมทำความสะอาดนี้ด้วยนะครับ ก็เอาติดอย่างนี้นะครับ หมุนน็อตนะครับหมุนน็อต ฝั่งนี้ก็หมุนน็อตเหมือนกันนะครับ ค่อยๆหมุนน็อตให้มันลงไปแบบ symmetry นะครับนะ เอ่อหมุนเข้าไปประกบ sample นะครับ นะ ระวัง sample ที่เราทำเคลื่อนด้วยนะครับนะ ก็หมุนเข้าไปนะ ค่อยๆหมุนสองข้างให้มันลงไปพร้อมๆกันนะครับ เมื่อกี้ลืมวัด sensitivity เนาะ
ใช่ครับอาจารย์
การใส่ เป็นไรครับโอเค ยังไม่ประกบนะให้ต้องให้มันประกบนะครับนะ น่าจะประกบยัง ประกบเรียบร้อยเนาะ ประกบไหม
ผมดูตามกล้องนะประ ประกบครับอาจารย์
โอเค น่าจะประกบกันเรียบร้อย เหมือนฝั่งนี้จะลงเยอะไปเนาะเอาขึ้น ที่ ให้มันลงแบบ symmetry ลง โอเค จากนั้นนะครับ พาราเดียมนะครับพาราเดียมสำหรับใช้ในการบัดกรีนะครับ อันนี้ก็จะวายสายนะครับนะอันนี้คือสายอาจจะมองไม่เห็นนะครับนะ ก็จะวายสายเข้าไปนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับวายสายเข้าไป นะโอเค ครับจะเห็นสังเกตว่าสายมันยาวนะครับแล้วก็ตัดสายที่มันยาวออกนะครับ ตึง ตึงโอเค ก็จัดแต่งสายดีๆนะครับโอเค จากนั้นเราก็มาวัด resistivity นะครับ อยู่ไหนนะ ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่บอกสำหรับสูบบุหรี่นะ
ผมกดหยุดนะอาจารย์
ทีนี้เราก็มาเช็คว่าสายที่เราวัดเข้าไปมันมันติดหรือเปล่านะครับนะ โดยใช้สารอันนี้นะครับ แล้วก็มาเปิดมิเตอร์นะครับนะมิเตอร์ก็เปิดไปที่โอห์มนะครับ นะ โอเค แล้วก็วัดมันจะมีขีดนะขีดตรงนี้นะครับ กับขีดตรงนี้ นี่นะ อันนี้อันที่อันแรกนะครับนะ จะวัดอย่างนี้ จับใส่อันนี้ มาดูที่ resistivity แล้วครับเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่จุดแปด โอห์มนะครับนะ ทีนี้แสดงว่าสายของเราเนี่ยมัน มันวายได้ดีเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ยี่สิบสี่จุดแปด โอห์มทีนี้เรามาดูว่ามันช็อตกับที่อื่นหรือเปล่านะครับแล้วก็ ไล่ไปทุกขานะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นแสดงว่ามันไม่ไม่ช็อตนะครับ อันนี้คือของมันนะครับนะ หรือเป็นข้างล่างนะครับข้างล่าง ไม่มีสายช็อตเนาะ โอเค มีเฉพาะนี้ใช่ไหมที่ที่ที่ได้เนาะ โอเค ทีนี้เราก็มาเช็คว่ามันช็อตกันกับ เอ่อ ฮิตพวกนี้ไหมนะครับ มันไม่ขึ้นก็แสดงว่าไม่ช็อตนะครับนะ โอเคก็สมบูรณ์แบบเราก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ก็เอา
หยุดนะฮะ
thermocouple นะครับเข้าไปนะครับที่รูเดิมนะครับนะ โอ้ thermocouple มีสองอันนะครับนะแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ ติดเข้าไปให้มันแน่นๆนะครับกะว่าไม่ให้มันหลุดนะ โอ้โอ้ เราก็จับให้มันดูดีๆนะครับนะ โอเคทีนี้เราก็มาเช็ค ว่า thermocouple เรามัน ไม่ต้องเช็คหรอกก็มาเช็ค thermocouple เรานะครับนะ thermocouple ของเราก็ ดูตามนี้นะครับนะถ้าเป็น thermocouple ของ Delta Temp ก็คืออันที่แปดกับอันที่เก้านะครับ เวลานับก็นับอ่าอันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะครับนะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะก็ใส่แปดเก้านะครับ แปดกับเก้า โอเค ขึ้นเนาะ ขึ้นยี่สิบสามจุดห้าโอห์มแสดงว่ามันไม่ขาดเนาะ โอเคถ้าถ้าไปอันอื่นก็ไม่ขึ้นนะครับแสดงว่ามันไม่ได้ช็อตกับอันอื่นนะ อันนี้คือยี่สิบสามจุด ห้าเก้า ถ้าเป็น hot side ก็คือสิบเอ็ดกับสิบแล้วก็นับไปนะครับสิบเอ็ดกับสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสองอันนี้เนาะ ปุ๊บ แสดงว่า hot side ของเราก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแปดสิบสี่โอห์มนะครับ นะ โอเคนะเราก็มั่นใจได้แล้วว่า วี เอส เอ็ม ของเราเนี่ยเราก็วัดได้แล้วก็ Peltier ของเราก็วัดได้นะครับนะ Peltier ยังไม่วัดนะครับเมื่อกี้ Delta Temp Peltier กันหนึ่งสองเอ่อประกอบเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองอันนี้นะ อ่า Peltier ของเราก็ขึ้นนะครับนะก็คือเราจะให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปใน Peltier เพื่อที่จะให้เป็นด้านเย็นนะครับโอเค เช็คเรียบร้อยแล้วก็เอานี้ออกนะครับนะ ออกเพื่อที่จะไปเชื่อมใหม่นะครับ
เรียบร้อยเนาะ
มันก็เป็น thermocouple อยู่ที่ ข้างล่างก็ต้องติดด้วยนะครับเนี่ยนะ โอเคจากนั้นก็โหลดตัวนี้เข้าไปในแม่เหล็กนะครับ ก็เอา ฝั่งอันนี้นะครับกับอันนี้ให้มันตรงรูนะครับนะแล้วอันนี้ไปข้างหน้านะครับ วิธีโหลดก็ ทำอย่างนี้นะครับนะ จับสองมืออย่างนี้นะครับ ค่อยๆโหลดให้อย่าให้มันชนนะครับ ไหนนะอย่างนี้เนาะ เออเดี๋ยวนะ นี่เหรอ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อันนี้มาข้างหน้า อันนี้ต้องอยู่ข้างหน้า อย่างนี้นะ
กดใหม่ไหมครับอาจารย์
กดฝั่งนี้นะครับแล้วก็จับก็เอามือไขว้สองมืออย่างเงี้ยครับสำหรับคนตัวสั้นก็ต้องใช้โต๊ะนะครับนะ กระโดดเข้ามานะครับอย่าให้มันชนนะครับนะ โอเคนะ แล้วก็ก็ใส่น็อตนะครับ อ่ะเรามีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับนะ โอเคค่อยๆใส่ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนน็อต นะโอ้ยอันนี้ตรงตรงอันนี้ตรง แต่ก่อนไม่ตรง
กดใหม่ไหมอาจารย์ไม่
ไม่ต้องกดก็ได้เอาเลยเดี๋ยวไทม์เลย
เดี๋ยวทำ
ไม่ไปตัดก็ได้
กูว่ามึงถ่ายแค่ลงไอจีพีไม่ต้องถ่ายวิดีโอ
ก็ถ่ายลงไอจี จากนั้นก็ใช้ ให้หมุนนะครับ
อุ้ยตก
พูดทางนั้นใส่ไม่ทันวะ
นี่คือหมุนน็อตใช่ไหมครับทั้งสองด้านอ่า
หมุนน็อตนะครับหมุนน็อตให้มันยึดไม่ต้องหมุนแน่นนะครับ หมุนให้มันติดกับ rotation state นะครับ โอเค
โอเค
จากนั้นเราก็เอาสายที่เรามาเมื่อกี้นะครับ นะ มาเชื่อมกับสายข้างในนะครับนะ
ไหนครับ
นี่เชื่อมแบบนี้นะครับ
สายสีน้ำเงินนะเมื่อกี้
เชื่อมกับสายสีดำตรงนี้ โอเคเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ทีนี้อันนี้ก็คือเครื่องวัดแม่เหล็กนะครับแล้วก็ไปค้างไว้นะครับ
ค้างไว้
ค้างไว้ในนี้นะครับเพื่อที่มันวัดเช็คว่ามันเป็นขั้วเหนือขั้วใต้นะครับ โอเคลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับ ต้องดูข้างในนะครับว่าให้มันตรงนะครับอันนี้ดูเหมือนอันนี้นะครับนะอันนี้เหมือนเหมือน
เปิด
sample นะครับนะแล้วก็ให้ ให้ฝั่งนี้นะครับมันตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็กจะแนวนี้เนาะนะครับนี่ก็คือเราจะดูว่าขอบของมันเนี่ยนะครับ เวลามองเข้าไปให้มันตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กเนี่ยไม่ให้มันเห็นขอบนี้นะครับให้มันเห็นแต่แฟลตแบบนี้นะครับมาดูเข้าไปใน sample ได้หรือเปล่า
ก็ในตอนนี้ก็ตรงแล้วนะครับ
ก็ถือว่าตรงนะ
ครับผม
ก็มาเปิด ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับ คอมเอ่ออะไรนะฮีเตอร์นะครับนะตัวนี้ก็วัดความต่างความร้อน อันนี้เป็นตัวจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับ ให้กับขดลวดแม่เหล็กนะครับอันนี้ก็คือวัด วัด chamber ว่าอุณหภูมิเท่ากับเท่าไหร่นะส่วนตัวนี้จะเป็นตัววัดโวลต์ของ สัญญาณจะเป็น Seebeck effect นะครับส่วนกล่องนี้ก็เป็นกล่องที่เราสลับกระแสไฟฟ้านะครับให้เป็นบวกเป็นลบทำให้สนามแม่เหล็กเนี่ยมันเป็นบวกหรือเป็นลบได้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเราจะเปิดเครื่องในการวัดเราก็ต้องมาเช็คว่า อุปกรณ์ของเราเนี่ยมันเชื่อมต่อกันกับ กับคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะครับนะ ก็มาที่โปรแกรมเรียกว่า ไอ ดี เอ็น Instrument นะครับนะ แล้วก็ไปที่ Windows Show กดเลือกไฟล์นี้นะครับนะ แล้วก็กด Run เลยนะครับนะดูว่ามันขึ้นโอเคหรือเปล่าหรือขึ้น Error อะไรนะครับนะ อ๋อ โอเคดังปิดแสดงว่ามีการ ติดต่อสื่อสารกันกับกับเครื่องที่อยู่ตรงนี้นะครับนะ โอเค โอเค ไม่มี error นะครับ วิธี unplug ของเอ่อ Arduino นะครับ เราไปโปรแกรม D ejection นะครับ Arduino ของเรามันมักมีปัญหานะครับ เราก็ไปที่ Arduino Uno นะครับ unplug ก่อนนะครับ ตึงอ่ะก็จะเป็น save to remove hardware แล้วก็ดึงสีน้ำเงินออกมาครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะตึงแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับ อ่า โอเคเราก็จะพบว่า Arduino ของเรามันก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับเราทำอย่างนี้เพราะว่าเครื่องเรามัน error บ่อยนะครับนะ โอเคนะครับจากนั้นเราก็มาวัดโปรแกรมโดยใช้โปรแกรม ที ยู เอส เอส อี นะครับนะ อ่ะโอเค มันหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะแล้วก็เซฟไฟล์นะครับ เซฟไฟล์แล้วก็ตั้งชื่อไปที่เราจะวัดนะครับ อันนี้เป็น sample ของ อ่า วาย ไอ จี แล้วก็เคลือบด้วย เอฟ อี นะครับนะ อันนี้ก็ตั้งตามธรรมดาของเรานะครับนะ วาย ไอ จี วัดด้วย เอฟ อี สิบนะสี่สิบนาโนเมตร สี่สิบนาโนเมตรนะวัดแบบ in plane magnetization แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือต้องใส่ .ext นะครับ .txt คือ .text นะครับนะ ต้องใส่เสมอนะครับไม่งั้นมันจะไม่เซฟไฟล์ให้นะครับก็กดโอเค จากนั้นนะครับก็ไปใส่ เครื่อง fix โวลต์อันนี้เรากำหนดไว้ว่าอันนี้ความต่างความร้อนนะครับ ให้หนึ่งถึงสองจุดห้าโวลต์นะครับ ถ้า สองจุดห้า โวลต์มันประมาณสัก delta temp ประมาณ สิบหก เค นะครับนะใส่สักสองอันแล้วกันนะครับนะ ส่วนอันนี้คือด้านล่างนะครับ ด้าน cold side นะครับ ก็ใส่จาก ศูนย์จุดสอง โวลต์ นะ ศูนย์จุดสอง โวลต์ครับ ส่วนอันนี้คือจำนวนรอบที่เราจะวัดนะวัดสัก ห้ารอบแล้วกันนะครับนะ ส่วนนี้คือ step ของ magnetic field ก็ใส่สักประมาณสัก สองร้อย นะครับ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกด run นะครับ run ตรงนี้นะครับ ตึ้งนะ พอกด run เรียบร้อยก็มาดูว่าเครื่องของเรามันจะ error หรือเปล่านะครับนะ ส่วนมากมันจะ error ตรงนี้นะเออได้ยินเสียงดังคลิกแสดงว่าไม่ error แล้วนะครับ Arduino ของเรานะครับ แล้วก็ไฟอันนี้ขึ้นอ่าก็แสดงว่าไม่ error แล้วก็ใช้ได้นะครับ ก็รออีกประมาณสักสี่ชั่วโมงก็มาดูผลนะครับ ว่ามันเป็นยังไง โปรแกรมเรียบร้อยแล้วก็คุมนะครับนะคุมหม้อเรานะครับ ให้มันอยู่ ไม่โดนการรบกวนนะครับ เป็นระบบสุญญากาศนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องดูดอากาศออกด้วยนะครับนะแต่เรายังไม่ได้ต่อสายดูดอากาศออกไปนะครับ ครับผม